ฮัลโหล วันนี้จะมารีวิว Dior Holiday Set มาดูกันว่าด้านในมีอะไรบ้างนะคะ แล้วสามารถใส่อะไรได้บ้างเนาะ ตอนแอมซื้อมานะคะ เขามีของแถมมาให้ด้วย มีของพวก sample เซรั่ม cleanser รองพื้น แล้วก็โลชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเข็มกลัดนะคะ นี่ให้ดู จึ๊บ นี่ ตรงนี้เป็นแบบเหมือนด้ายสีทองนะคะ ทองเป็นรูปดาวอย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นโลหะนะ ตรงปลายนี่ค่อนข้างจะคมๆแหลมๆนิดนึง แต่ก็ประกายประกายดี เป็นเข็มกลัดน่ารักดีเนาะ เก็บไป มาแกะอันนี้ดีกว่าว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้าง ชุดา นี่ก็คือ Dior Holiday Set อันนี้เป็นลิปสติกนะคะ มาแกะดูว่ามีอะไรบ้างนะ เริ่มจากอันนี้แล้วกัน อันนี้เป็นซองกำมะหยี่ อ๋อ เขาคงไว้ให้ใส่นี่แหละ แล้วก็ด้านในก็มี อันนี้คืออะไร อ๋อ โซ่ เป็นโซ่สีทองแบบทองเข้มๆนิดนึงเนาะ อ่ะ มาดูนี้ดีกว่า ฮึบ เราขยับขยายให้มันดูสวยงามไหม ดูนี้กันดีกว่าว่าข้างในเขามีอะไรมาให้บ้างนะคะ เปิดเข้ามาโพะ มีลิปสติกตรงนี้สามแท่ง อ๋อ อันนี้ก็ต้องมีอีกแท่งหนึ่งตรงนี้สินะ อ๋อ นี่มีอีกแท่งหนึ่งอ๋อ ลืมไป วิธีการเปิดนะคะของอันนี้นะ ใส่ให้ดูก่อน วิธีการเปิดนะ เราก็หมุนด้านข้างอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นล็อกของมันอยู่นะ นี่หมุนกลับ มาดูสีลิปสติกดีกว่า เอ้ย อันนี้ลิปสติกนี้สวยนะ นี่ดู ด้านรอบๆเขาก็มีเลเซอร์เป็นลายด้วยอ่ะ นี่เห็นไหม ดูสี โอ้โห แดงแบบแดงจริงจังเลยอ่ะ เป็นเนื้อ velvet เหรอ เป็นเนื้อกำมะหยี่ ไหนดูหลังกล่องก่อนดีกว่าว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้าง อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นสี เก้าเก้าเก้า velvet สีสะใจมากเลยอะ แล้วมาดูต่อว่ามีสีอะไรให้อีก แท่งนี้ สีแปดหกสอง Winter Poppy Velvet เหมือนกัน เป็นกำมะหยี่เหมือนกัน ต่างกันตรงไหนอะนิดนึงไหม อันนี้ออกส้มเนาะ อันนี้แดง อันนี้แปดห้าแปด Red Pencil Matte สีออกแบบแดงเข้มๆ แดงก่ำๆหน่อย อันนี้ปึ๊บ อันนี้สีสี่หกหก Pink Rose Satin เงาเงาอย่างนี้เหรอ สีเขาคนละโทนกันนะคะ อันนี้จะออกโทนแบบส้มหน่อยไหม หรือว่าอันนี้ออกโทนแดงชมพูเนาะ แล้วก็อันนี้แดงน้ำตาล แล้วก็อันนี้เป็นสีชมพู คนละเนื้อกัน สองอันนี้เป็น velvet เป็นเนื้อกำมะหยี่นะคะ อันนี้เป็นสี matte แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบสีเงาเงาเป็นซาติน พวกลิปสติกอันนี้เขาเป็น refill นะคะ คือตัวปลอกอันนี้คือปลอกจริงใช่ไหม ถ้าเกิดว่าสีนี้หมด หรือว่าเราอยากเปลี่ยนสีเราก็ดึงไอ้ตัวนี้ออก แล้วก็ดึงตูดนี้ออก แล้วก็ไปใส่แทนนะ จบอันนี้ไปแล้วมาลองดูกล่องกันดีกว่า ว่ากล่องใบเท่านี้สามารถใส่อะไรได้บ้าง เราซื้ออันนี้มาก็คงไม่มีใครหวังว่าจะแบบอยากได้ลิปสติกหรอกเนาะ ทุกคนก็คงอยากได้กล่องอันนี้ใช่ไหม มาดูข้างในว่าสามารถใส่อะไรได้บ้างนะคะ อันนี้เขามีสายโซ่มาให้ด้วยนะคะ วิธีการคล้องเนี่ยสามารถคล้องได้หลายแบบนะ นี่ สามารถคล้องตรงนี้ กับตัว ลิปสติกอันนี้ใช่ไหมปึ๊บ คล้องอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะจับแยก ดึงอันนี้ออก ห้อยเฉพาะอันนี้ก็ได้เป็นแบบลิปเคสอย่างนี้ไง แต่มันไม่มีลายตรงนี้จริงๆมันก็ไม่ได้สวยขนาดที่เราจะมาห้อยเดี่ยวๆอย่างเงี้ยเนาะ อืม คงไม่ใช้อย่างนี้หรอก คงต้องแบบไปด้วยกันอะ ส่วนอันนี้นะคะเขามีห่วงมาแค่ฝั่งเดียวนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะห้อยเฉพาะกล่องอันนี้มันก็จะห้อยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะไม่มีหูตรงนี้นะ ถ้าไม่งั้นก็ต้องไปด้วยกันอย่างนี้แหละ เป็นเซต วิธีการใส่ตัวล็อกนี้นะคะ คือเอาเนี่ยก้านตรงนี้ใส่เข้าไปตรงช่องนี้นะ แล้วก็ดันเข้าไปจนสุดนี้ เรามาดูกล่องกันดีกว่าค่ะว่ากล่องใบเท่านี้สามารถใส่อะไรได้บ้างนะ เพราะเชื่อว่าทุกคนที่ซื้อเซตเนี้ยคงไม่มีใครอยากได้ลิปสติกหรอก ทุกคนคงอยากได้กล่องนี้มาสะพายเล่นแหละ ให้ดูรอบๆของกล่องก่อนนะคะ ด้านหน้ามันก็จะมีลายอย่างนี้ด้วยนะ สวยมากเลย ด้านหลังก็เป็นเรียบๆ ตัว lip case ก็เป็นเรียบๆนะคะ ด้านบนมีโลโก้ Dior อยู่ตรงนี้นะ เปิดเข้ามาปุ๊บ นี่ ตรงฝั่งนี้เป็นกระจกนะ มาดูดีกว่าว่าอันนี้ใส่อะไรได้บ้างเนาะ สมมติลองใส่การ์ดสิบใบนะคะ จริงๆก็ยังเหลือที่ต้องเยอะนะ สมมติมีการ์ดสิบสามใบก็สามารถใส่ได้นะ ยังเหลือที่อีกเลย ใส่เงินก็ได้ สมมติเงินงี้ แล้วก็ใส่บัตรลงไป งี้ ปิดได้ สมมติเรามีบัตรห้าใบอย่างนี้นะคะ เราก็ใส่กุญแจรถ โอ้ยกุญแจรถใส่ได้พอดีเลยอะ กุญแจรถฝั่งนี้ได้ไหม ไม่ได้ ต้องกุญแจรถฝั่งนี้เนาะ ใส่กุญแจรถ ใส่ลิปมาเจลแอลกอฮอล์ได้ไหม นี่ ได้สิ ยัดเยียดหนูไปหน่อย หนูต้องได้สิคะ <laughs> ไม่ได้ อืม เอาใหม่ ใส่กุญแจรถ นี่ ได้แหละ ใส่ลิปสติก ปากกาสักแท่งได้ไหม <laughs> ขออะไรเยอะไปป่ะเนี่ย นี่ไง ได้ด้วย โอ้เยี่ยม ตอนนี้มีการ์ดห้าใบ มีลิปสติก มีปากกา มีเจลแอลกอฮอล์ มีกุญแจรถใส่ได้ด้วยอ่ะ อันนี้คือโล่งอ่ะ ใส่อะไรให้เขาดีอ่ะ หรือจริงๆเราก็ใส่ลิปเขานั่นแหละ หรือเราใส่ลิปมันลงไปก็ได้นะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ลิปของ Dior อันนี้มีลิปของ Fresh อยู่นะคะ ลองใส่ เอ้ย ก็ได้ เหลือๆ ฮึบ ใส่ได้สบายมากเลย ถ้าเกิดเราพกจริงๆเราจะพกอะไรบ้างอะ เราคงพก ธนบัตรสี่ใบนะ การ์ดเจ็ดใบ กุญแจรถ ได้ ปากกาได้ เจลแอลกอฮอล์ ได้ ลิปมัน ได้ อ้าวไม่ได้เอาใหม่นี่ นี่ แล้วเจลแอลกอฮอล์ไว้ในช่องนี้ดีกว่าโอ้เยี่ยม เยี่ยมไปเลยนี่ ไหน ลูกอมไหม ไม่น่าจะได้แล้วล่ะ บางทีเราก็คงต้องพอบ้าง โอ้เนี่ยใส่ของได้เยอะนะใช้งานได้จริงไหนเรามาลองใส่มือถือไหม ได้ไหมอ่ะ ลองดูดีกว่า อ๋อไม่ได้ละไม่ต้องลองหรอก <laughs> ห่างไม่ได้ใส่มือถือไม่ได้นะคะ เนี่ยห่างไกลมาก ไม่ได้ จบไป แต่โดยรวมถือว่าใช้งานได้จริงนะเนี้ยเมื่อกี้ที่แอมใส่ก็คือมี ธนบัตรสี่ใบ บัตรเจ็ดใบกุญแจรถ ปากกาลิปมัน cotton bud นี่ ปิดได้ แล้วตรงนี้ก็มีเจลแอลกอฮอล์ด้วยโอ้เยี่ยมเลย ยาดมอีกสักอันได้ไหม โอ้ ได้ ใส่ยาดมอีกอันนึงได้เลยสบายมากถ้าเกิดถือเป็นคลัชก็ได้นะเนี่ย นี่ถือเป็นคลัชอย่างนี้ก็ได้นะเอ้ยไปงานแต่งได้อย่างนี้ไง สวยดีถือแบบเก๋ๆเล็กๆเท่านี้ก็พอ ใส่ของได้เยอะด้วย ลืมพูดถึงราคานะคะอันนี้ราคาตั้งเขาอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะแต่ว่าในห้างเนี่ยก็จะมีลด สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างวันนี้แอมได้ที่พารากอนก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ พวกในเครือเซ็นทรัลก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะลดเหลือ หกพันเจ็ดร้อยห้า บาทนะแล้วก็ใช้บัตร Citibank ลด on top ได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะรวมแล้วก็เหลือ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท รู้สึกคุ้มไหม ก็ได้อยู่นะได้ลิปสติกมาสี่แท่งถามว่าช่วงนี้เราได้ใช้ลิปหรอก็คงไม่ค่อยหรอกเพราะเราใส่หน้ากากกันเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ดูใช้งานได้จริงถือเป็นของสะสมของช่วง holiday นี้นะคะแถมได้โซ่อันนี้มาด้วยจะได้ไปคล้องกระเป๋าอย่างอื่นแต่ว่าสีแบบไม่ได้ทองอย่างนี้นะทองออกแนวแบบออกดำๆนิดนึงอ่ะเขาคนละทองอ่ะนะจริงๆแล้วอ่ะ
มาให้ดูว่าเวลาสะพายใบนี้แล้วเป็นยังไงเนาะนี่ ความยาวสายกำลังพอดีนะคะ คือแอมสูงร้อย <laughs> ต้องบอกก่อนว่าแอมสูงร้อยห้าสิบสามนะ เนี่ย เวลาสะพายแล้วก็จะอยู่ช่วงเอวอย่างนี้พอดีเลย ใช้ได้ แล้วก็เปิดปั๊บอย่างนี้ ถ้าถือเป็นคลัชก็ได้นะ ถ้าถือเป็นคลัชจริงๆเอาไอตัวลิปสติกออกดีกว่า แค่นี้ก็พอ สวัสดีค่ะ นี่
ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปลองสอบถามเคาน์เตอร์เครื่องสำอาง Dior ดูนะคะ แล้วก็สามารถติดตามแอมได้ใน Instagram try on brand นะคะ เดี๋ยวแอมขึ้นไว้ให้เนาะ ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์มาถามได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์หรือ subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย